เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมคนเดิม โทมินอส Channel นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมจะมา รีวิว game pass ของ map Ninja Tycoon สี่จุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้ คือนี่ไง ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก Robux นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่าแต่ตอนนี้เราก็ มาเลือกฐานกันก่อนดีกว่าเฮ้ย ลิ้นพันลิ้นพัน มาเลือกฐานกันก่อนนะครับ ถ้าปกติแล้วจะเกิดประมาณด้านล่างแถวๆตรง นี้นะครับ แต่ผม เอ่อ เดินขึ้นไปข้างบนนั้นเพื่อเปิดตัวแบบหล่อเท่นะฮะ วันนี้ผมได้ทำการคอสเพย์เป็น มาดาระสุดหล่อเท่ โอเค หลังจากที่เราไม่ขอเก็บก่อนอ่าได้แล้ว นี่ก็คือหนึ่งในลูกสมุนหรือลูกกิวของผมนั่นเอง ลูดคม ลูดคม เราทำการเหยียบแล้วก็ ฟาร์มอย่างเมามันนะฮะ เฮ้ยเราก็มีตังพอนี่หว่า อ่า ก็เปิดไปเลย อืม กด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  ไอ้เหี้ยคือ เออเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ ฉันยังเร็วได้กว่านี้ โอเน็ตบูด บูดมาก อ่า ได้เงินมาประมาณสามร้อย ไม่ได้เป็นหนึ่งอันแล้วนะครับ อ๋อ แล้วก็สำหรับเรื่องที่ว่า ผมปรับหน้าจอใหม่ ให้เป็น ใกล้ขึ้นมานิดนึง แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครบางคนถ้าดูไม่ชัด ของผมมันดูไม่ค่อยชัดนะนะ <laughs> ถ้าชอบแบบที่หน้าจอมันตะแคงไปด้านบนฝั่งซ้ายมากกว่าก็บอกได้นะครับ ถึงผู้ติดตามจะน้อยก็เถอะนะ เชิบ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 ฉันต้องการเงิน ฉันต้องการเงิน มากกว่านี้ เกมนี้ค่อนข้างสนุกเลยนะฮะ ด้วยระบบ แบบ skill ผมค่อนข้างชอบกันเลยทีเดียว ชอบมากสุดก็จะเป็นพวกเนตรสังสาระที่สามารถเคลื่อนที่แล้วก็เผาดูดทำลายล้างได้เนี่ย อื้อหือ เท่เกินห้ามใจอะครับ ไม่อยากจะโม้ เพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ ที่แบบ Ninja Tycoon สี่จุดศูนย์ เอ่อ แล้วก็ในคลิปถัดไปผมจะ เอ่อ เรียกตัวเองว่า เกรนทีออส นะครับ ถ้าเรียกด้วยชื่อช่องตัวเองมันก็จะรู้สึกแปลกๆเกินไปนะ แบบ เอ่อ สวัสดีครับผม โทมินอส Channel อย่างนี้ไม่ได้ผมต้อง เรียกชื่อตัวเองก่อนแล้วค่อยต้องชื่อช่องนะฮะ รู้สึกแปลกๆชอบกล อ่า ทำการเก็บเงิน ก็เหยียบเลย ก็เหยียบไปทีนึง กดจนเมื่อยละโอ้ เมื่อยมากอืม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  ฟาร์มอย่างเมามัน เออฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ผมชอบคอสเพย์ไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้อง เอ่อเปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยผมจะทำการใส่หน้ากากนี้นะฮะสำหรับคนที่อยากได้ก็พิมพ์เข้าไปว่า Nemesis Mask นะครับก็จะเป็นหน้ากากสีดำบังทั้งหน้า มีรูปลายปริศนาอยู่ แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีสีขาวด้วยแล้วก็มีลาย ปริศนาเป็นสีดำนะฮะสำหรับที่ใครอยากจะแต่งตัว หล่อเท่นะฮะ ผมจะใช้หน้ากากนี้เพื่อเป็นเอกลักษณ์นะครับส่วนเสื้อผ้าผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยนะ <laughs> เพราะผมแบบชุดเยอะนะ โอเคเราน่าจะฟาร์มได้ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ เก็บเงิน กันเหยียบ กันเหยียบ ผมรู้สึกไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ขอปรับลงอีกสักนิดนึง อ่าฮะ ปั๊บ โอเคแล้วก็มาทำการเหยียบตรงนี้ต่อ กดด้วยความเร็วแสง ชนการมากกว่านี้ เอามานี่คือการปล้น ชึบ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  หลังจากเราเสร็จแล้วเราจะไปทดสอบ skill ลูดคมใส่ชาวบ้านกันนะครับ skill ของนารูโตะร่างจิ้งจอกเก้าหาง ก็จะมีทั้งหมดสามร่างนะครับแต่ว่า เวลาแปลงร่างมันก็จะเพิ่มเลือดเท่ากันหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันแค่หน้าตาไม่เหมือนกันร่างแรกก็จะเป็นแค่ออร่าคุมตัวสีแดงก็จะเป็นหนึ่งหางส่วน ร่างที่สองก็จะเป็น มีเนื้อมีหนังทะลงถลอกขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นร่างสี่หางแล้วก็ร่างสุดท้ายผมไม่รู้ว่ากี่หางนะอาจจะเป็นหกหาง หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นี่แหละมันจะมีกระดูกติดตัวด้วยครับเหมือนในอนิเมะที่แบบ ร่างที่บ้าคลั่งบ้าเลือด ของขาด ประมาณนั้นนะครับ โอ้ไกลเกิน อ่าโอเค ก็ได้มาระดับหนึ่งอืม แล้วก็กดต่อ ชึบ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  อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับแมปนี้มี ของให้ซื้อค่อนข้างเยอะเลยรวมถึงวิชาปลอมตัว วิชาหมัดของลีก็มีนะครับคาถาน้ำคาถาไฟคาถาไฟจะเยอะเป็นพิเศษหน่อยเหมือน คนสร้างแบบนี้อาจจะชอบนะฮะแล้วก็ มีพวกเนตรวงแหวนด้วยนะครับ แล้วก็ อืม พวก game pass ก็จะอยู่ชั้นสองของที่ซื้อ อ่าฮะ ใช่แล้ว ลูกสมุนผมก็ เดินมาแล้วก็ ก๊อปปี้แล้วก็แล้วก็หมดแรงเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ อย่าเหยียบขึ้นไป อ่า นี่กดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะวาร์ปไปที่ร้านค้าทันที ก็ซื้อของนี่คาถาสายฟ้า จิโรริของซาสึเกะที่อาจารย์คาคาชิสืบทอดให้ อันนี้คือคาถาไฟของเรานะคาถาไฟบอลลูกเพลิงยักษ์แล้วก็คาถาไฟบอลลูกเพลิงมังกรยักษ์อะไรสักอย่างนี้ แล้วก็ นี่คือคาถาพ่นไฟ และนี่ก็คือคาถาพ่นไฟของโอบิโตะที่พ่นออกมาสี่ลูกพร้อมกันนะครับ แบบปิ้วๆกันนะ เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวใน part ต่อไปแล้วกัน ตอนนี้ผมก็ขอรีวิว จิ้งจอกเก้าหางของเราก่อนเลยนะฮะ มี skill ให้ซื้ออยู่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม skill นะ เดี๋ยวผมขอไป อนุญาตไปฟาร์มต่ออีกสักนิดหนึ่ง ไอ้ชา เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ โอ้ ทำดีมาก ทำดีมาก สะกดให้เลยเหรอ โอ้ สุดยอด สุดยอด มีลูกกิวนี่มันดีจริงๆเลย กดต่อไป กดต่อไป เฮ้ย มันมาเหยียบเงินเรา ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ จังหวะนี้ยอมไม่ได้ ซัดหน้า ซัดหน้าไปแล้วครับ จังหวะนี้ ซ้ายปาก ซ้ายปาก เสยคาง อุ้ย อุ้ย เอื้อ อันนี้แม่งรูดคมกลายเป็นเลโก้เลย เฮ้ย ทำงี้ได้ไงวะ ยอมรับไม่ได้ โอเค เราก็มีเงินในสองหมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราจะทำการปีนขึ้นไปชั้นสองเพื่อ ซื้อนี่เลย อ่าฮะ Demon Fox เอ่อ อ่านไม่ออก ถ้าอ่านผิดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอย่างอื่นซะแทนนะนะ ปั๊บ อ่ะ เรามาถึงการรีวิวร่างกันแล้วนะครับ คลิกไปที่รูป Robux ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อร่างแล้วก็จะสามารถใช้ได้ปั๊บ นี่โผล่ขึ้นมาสามนัด สามร่างกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ผมบอกไว้ตอนแรก นี่คือหนึ่งหาง ถ้าเรากดใช้ปั๊บ หน้าเราก็จะมีออร่า รวมถึงเลือดจะเพิ่มมาตั้งครึ่งหนึ่ง อืม ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับมือใหม่ เอ้ย นายทำนี้ได้ไงเนี่ย นายทำนี้ได้ไงเนี่ย โห คนเขากำลังรีวิวของเธอ งั้นผมขออนุญาตขึ้นไปบนนู้นก่อนก็แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้รีวิวอย่าง สันติภาพ ช้าช้าช้า สันติภาพเงียบสงบแล้วก็ สามารถรีวิวได้อย่างสบายใจอ่า มาที่ร่างแรกที่เราได้ทำการ กดใช้นะฮะก็จะเป็นร่างที่มีออร่าแล้วก็มี หนึ่งหางโผล่มาแล้วก็หูที่แหลมยิ่งกว่าเข็มนะฮะแล้วก็แบนตัดแต่ด้วย อ่ากดรี อ่าฮะ ต่อไปตามด้วยร่างที่สองก็คือ สี่หางนะครับนี่ก็จะมีน้ำมีนวลขึ้นมา เป็นสี่หางผิวก็จะถูกไหม้ หน้าก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับแต่ผมใส่หน้ากากมันเลยอาจจะไม่เห็นนะนี่นะครับหน้าก็จะเป็นหน้าของจิ้งจอกเก้าหางตาโบโบปากโบโบนะฮะ ส่วนตัวผมแล้วก็คิดว่าสวยอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ตามด้วยนี่ร่างต่อไปเอ้ย มือลั่น ร่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นร่างที่ นี่ร่างติดกระดูก ส่วนตัวผมชอบร่างที่หนึ่งมากที่สุดนะครับเพราะมันดูสวยดีร่างอื่นผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ อ่าต่อไปเราก็จะมาลอง skill กันนะครับ skill แรก กระสุนกงจักร ผสมจักระคูรามะนะฮะก็คือจักระของเก้าหางนั่นเอง วิธีการใช้ก็กดคลิกแล้วก็จ้วงไปเลยนะครับนี่ damage ก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ครึ่งหลอดครึ่งหลอดบอท อีกทีนึง ลาเซงเคน จ้วง อ่าแล้วตามด้วยท่าต่อไปท่านี้ค่อนข้างขี้โกงเลยนะครับสำหรับผมผมว่าขี้โกงมากเลย skill มันไกลแล้วก็ไวมากด้วยอ่าถ้าอยู่ระยะนี้นะครับ ตูม นะ วงค่อนข้างกว้างเลยนะครับพุ่งลงไปฮะ ก็จะยิงบอลสัตว์หางออกไปนะครับ ตูมนี่ สองทีก็เดี้ยงกันเลยทีเดียวก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับ ลาเซงกัน ไม่ไง ส่วนนี้จะเป็นท่ายิงลำแสงออกจากปากนะฮะ damage ค่อนข้างรัวและแรงมาก และระยะค่อนข้างไกลนะครับดูนะครับนี่คือลูกคิวผมนะครับ ป้าง หน้า damage จะต่อเนื่องสังเกตที่สีขาวๆนะฮะ อ่ารอรอ skill รี อ่าน่าจะรีเสร็จแล้วนี่นะครับระยะนี้นะครับ ป้าง โอ้โหค่อนข้างขี้โกงและแรงมากเลย <laughs> กับเศษเลโก้ไปแล้วนะครับแหม สุดยอดจริงๆ เอาละครับสำหรับการรีวิว ร่างสัตว์หางไม่ไม่ใช่ดีเอ่อสำหรับการรีวิวเกมพลัสนารูโตะ จิ้งจอกเก้าหางบ้าคลั่งก็ พอไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ